ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปหลังจากที่เรามาถึงเมือง amritsar ค่ะ ด้วยระยะทางและการใช้เวลาที่ยาวนานบนรถบัส ทำให้เราเหนื่อยล้าและเกิดความหิวมากๆค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนและจัดเก็บสัมภาระที่คุรุตวาลาแล้ว ดังนั้นเราจะออกไปหาอาหารรองท้องก่อนนอนค่ะ ท้องอิ่มจะได้นอนหลับฝันดี มาดูกันค่ะว่า อาหารมื้อแรกที่เมือง amritsar นั้น หน้าตาจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ
ดู ดูดีมีคุณค่ามากเลยใช่ไหมคะ ดูดีมีคุณค่ามากเลยมานั่งรออาหาร อยากรู้ไหมว่าอาหารอะไร นั่นอัน มานั่งรอแม็กกี้ก็คือบะหมี่ของอินเดียน่ะเนาะจริงๆมันอร่อยนะ ก็มันไม่มีทางเลือกคือมันดึก แล้วก็มานั่งมองพระจันทร์ แล้วก็รอบะหมี่เพื่อที่จะกินแล้วก็กลับเข้าที่พักไปนอนเนาะ แต่เขาขายดีมากเลยเชื่อไหม แค่ขายบะหมี่เนี่ย ในบ้านเขาเนี่ย เขาก็เนี่ยเขาต้มบะหมี่ขาย เนี่ยมองเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย เขาทำโมโม่เป็นเป็นหนึ่งเมนูนึ่งน่ะ ที่อยู่ในเตาเขาอะนะ แต่เมื่อคืนนี้เรากินมาจากเดลีแล้ว แล้วก็ เราก็เลยเลือกเมนูพิเศษแม็กกี้ก็คือมันเป็นยี่ห้อหนึ่งของบะหมี่ที่ประเทศอินเดียนั่นแหละ แต่เส้นมันจะออกแนวๆเหมือนนิชชินหรือว่าแบบ บะหมี่เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็น เหนียวๆพูดง่ายๆพวกนี้ถ้าถ้าไม่ต้มน้ำเดือดเนี่ย จะไปแช่น้ำร้อนเฉยๆเนี่ยคือ กินไม่ได้อะไรประมาณนั้น อร่อย เราก็รออร่อยอยู่ เพราะว่า เดินทางมาไกลมาก รถ รถบัสจากนิวเดลีนั่งตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ดโมง ก็ เนี่ย ประมาณเวลาเขานะ เวลาที่อินเดียนะ ก็ประมาณ เกือบสี่ทุ่มอ่ะ มาถึง แล้วก็ไป งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ในคุรุตวาลา แป๊บหนึ่ง แล้วทีนี้ก็ เลยออกมาหาอะไรทาน แต่ทีนี้ตอนแรกก็ว่าจะเข้าไป ทานอาหารของพระเจ้า แต่ทีนี้ดูแล้ว คนเยอะมากโดยเฉพาะกลางคืนเนาะ เราก็เลย ไม่เป็นไร แม็กกี้ดีที่สุดจริงๆละแวกนี้มีเยอะนะ เขาก็จะมีเนี่ยแนว พวกเหมือนกินง่ายๆ พวกแฮมเบอร์เกอร์ หรือไม่ก็พวก ที่เป็น ของแนว กึ่งกึ่ง ทานเล่นด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีปานีปูรีมันเป็นเมนูยอดฮิตอยู่แล้ว ของเราได้แล้ว แม่ค้าก็สวยมากเลย โอเค โอเค I can hold.
Yeah, bag.
โอเค thank you น้องเขาบริการ นี่ นี่ นี่จ้า น่ากินนะจะบอกให้ จะให้ดูความร้อน เห็นไหม ร้อนนะ ร้อนปี๊ดเลย เนี่ย ยังยังไม่เอาเข้าปากง่ายหรอก เพราะว่ามันยังคงร้อนอยู่ การกินมันจะมันจะไม่ต่อเนื่องไง เล่นเป่าก่อน ดูสิ มันร้อนจริงๆ เนี่ย ร้อน คืนซัดเข้าไปอ่ะ มีได้อมเกลือแน่ๆเลยคืนนี้ นะ สักคำหนึ่งพอเป็นกระใสเนาะ ดู มันก็จะออก เส้นหนึบๆนัวๆ แล้วก็ เผ็ด แต่ก็อร่อยนะ
คุรุตวาลา ที่พักผู้แสวงบุญ ที่พักของเราค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ